สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่ที่วัดหลวงปู่โต๊ะนะ วัดประดู่ฉิมพลีนะครับ พาเพื่อนให้ชม หนึ่งวันอาทิตย์หนึ่งวัดนะครับยังไงก็ฝาก ช่วยกันติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้หลวงพ่อ นี่เราก็เดินขึ้นมาบนโบสถ์แล้วนะ โบสถ์ใหญ่มากเลยนะ หลวงปู่โตวัดประดู่นะครับวัดประดู่ฉิมพลี เดี๋ยว นมัสการหลวงพ่อก่อนแล้วกัน เราก็ ไหว้หลวงปู่โตเสร็จแล้วนะครับเนี่ยเรา บรรยากาศดีมากนะ ใช่
นู่ ผ้าไม้เก่า
ครับยังไงก็ชอบก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาไหว้ทุกวัดแหละวัดในกรุงเทพนะ อันนี้ก็ไหว้เสร็จแล้ว เพื่อนๆได้ชมนะใกล้ๆ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยขอบคุณครับ